รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมก็มายืนอยู่ที่กวานพะเยานะครับ ซึ่งเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้นะครับผมเดินทางมาที่จังหวัดพะเยานะครับ เรามีหนึ่งภารกิจที่จะต้องทำนะครับ ก็คือการสัมภาษณ์นะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนพะเยานะครับ ซึ่งเป็นแขกท่านหนึ่งนะครับ ที่จะมาร่วมรายการของกับเรานะครับ ซึ่ง จะมาถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้นะครับ และแขกท่านนั้นนะครับ ก็คือคุณ อัมพลอารมณ์สวัสดิ์นะครับ ซึ่งจะมาถ่ายทอดความรู้ และก็เทคนิคนะครับ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะครับ ซึ่ง ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำเนินชีวิตนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราเดินทางไปพบกับคุณอัมพลอารมณ์สวัสดิ์กันเลยครับ
หลังจากที่เรานะครับ ได้เดินทางออกจากกวานพะเยา ซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านจำไก่ตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้นะครับ ซึ่งจะไปพบกับคุณอัมพลนะครับ ซึ่งครอบครัวของเขาได้ใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายของเรานะครับ แต่ถ้าว่าระหว่างทางนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าบ้านของคุณอัมพลอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ได้แต่ถามทางว่า เอ๊ะบ้านของคุณอัมพลไปทางไหน ซึ่งการไปครั้งนี้นะครับ จะเป็นการไปและก็ศึกษาหาความรู้เก็บเกี่ยวความรู้และการนำเอามาใช้ในชีวิตนะครับ ว่าครอบครัวของคุณอำพลนั้น ใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงกันอย่างไรนะครับ แล้วก็เขาทำอาชีพอะไรบ้าง มีอะไรทำบ้างนะครับ วันนี้นะครับ เราจะได้ไปศึกษาและเรียนรู้จากคุณอำพลกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับคุณอำพลครับครับเรามาเจอแล้วนะครับนี่คือบ้านของคุณอำพลนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ของคุณอำพลนะครับ ว่าวิถีชีวิตพอเพียงของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
เชิญเข้าบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก
ครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ที่บ้านของคุณอำพลแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายของเรานะครับ ซึ่งครอบครัวของคุณอำพลนะครับ จะดำเนินชีวิตแบบเป็นอยู่เศรษฐกิจแบบ พอเพียงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะให้คุณอำพลนะครับ ถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์นะครับ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงของเขานะครับ เพื่อจะถ่ายทอดให้เราได้รู้กันนะครับ แล้วก็นำไปศึกษาแล้วก็สามารถนำที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้นะครับ ครับ ครับเรามาถามคุณอำพลกันเลยนะครับว่า เขาเนี่ยได้ดำเนินชีวิตเป็นอยู่ยังไงบ้างนะครับ ครับคุณอำพลครับ เริ่มแรกนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าพื้นที่บ้านของคุณอำพลเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
พื้นที่บ้านของผมนะครับ ที่ ใช้อยู่จริงมี 18 ไร่ครับผม
อ๋อ18ไร่เลยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อครับ
18 ไร่นี้ จะ แบ่งเป็นที่บ้านพื้นที่บ้านนะครับ ประมาณ ครึ่งไร่ครับ
อ๋อครึ่งไร่นะครับ
ครึ่งไร่ครับ แล้วก็สระน้ำอีกประมาณ 2 งานครับผม
ครับ
หลังจากนั้นก็จะแบ่งออก เป็นสวนสักแล้วก็สวนลำไยสวนผลไม้อีกครับผมประมาณ1ไร่ครับผม
ครับอ๋อแล้วพื้นที่ในการใช้สอยในการทำนาเนี่ยประมาณกี่ไร่ครับ
พื้นที่ในการทำนาของผมทั้งหมดนะครับ มี 16 ไร่ครับผม
อ๋อ16ไร่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้นี่ก็คือมีทำนานะครับ
ครับผม
แล้วก็มีทำสวนนะครับสวนต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเลี้ยงปลาเป็นสระน้ำนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นพื้นที่บ้านนี่นะครับ
ทำนาทำสวน เลี้ยงปลาครับ ครับ ครับผม
ได้ข่าวว่า บ้านของคุณอำพลเนี่ยครับได้ทำสวนยางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
อ๋อครับ โอเคครับสวนยางนี่เราค่อยไปคุยกันทีหลังนะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องการทำนาก่อนนะครับว่าการทำนาของคุณอำพลเนี่ยครอบครัวของเขาเนี่ยทำกันยังไงนะครับ ผมอยากจะรู้นะครับว่าการทำนาเนี่ยครับที่นี่เนี่ยครับเขาทำนากันปีละกี่ครั้งครับ
ส่วนใหญ่นะครับที่นี่ทำนากันปีละครั้งนะครับ จะทำช่วงประมาณเดือน มิถุนาครับ มิถุนากรกฎาถึงพฤศจิกายนนะครับ ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ
อ๋อเป็นช่วงนี้เก็บเกี่ยวเป็นช่วงพฤศจิใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ผมอยากจะรู้ว่าการทำนาเนี่ยครับก่อนที่จะทำนาเนี่ยคือเราปลูกอะไรมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก่อนที่จะทำนานะครับ ก่อนที่จะลง ดำนาหรือลงหว่านนานะครับ เราก็จะปลูกถั่วเขียวครับผม
อ๋อ
ถั่วเขียวนี้เป็น ปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ใช้เป็น ปุ๋ยที่รองพื้นนะครับเปรียบเสมือนปุ๋ยรองพื้นนะครับสำหรับให้ดินมีความชุ่มชื้นมี
อ๋อครับ
แร่ธาตุในดินนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกนานะครับ ส่วนเมล็ดถั่วเขียวนี่ครับ เราก็จะเอาไปขายได้ นี่เป็นผลกำไรนะครับ จากการปลูกถั่วเขียวได้ปุ๋ยได้เงินด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับหลังจากที่เราปลูกถั่วเขียวเนี่ยครับก็คือว่าเราจะทิ้งเศษซากอะไรของมันไว้ก่อนใช่ไหมครับหรือว่าไถกลบเลยครับหรือยังไงครับ
เราจะไถกลบเลยครับผม
นี่ครับ อ๋อไถกลบเลยใช่ไหมครับ อ๋อครับ
ส่วนเปลือกถั่วเขียวที่ เราเอาไปสีแล้วนะครับ เราก็จะเอานำมาเป็นอาหารให้วัวครับผม
อ๋อนำไปอาหารให้วัวได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ในช่วงของเดือนไหนอะครับแบบ ว่าถึงเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตจากข้าวอย่างเงี้ยครับว่าเขาจะเก็บเกี่ยวตอนกันตอนไหนอย่างเงี้ยครับ
เป็นช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาครับผม
อ๋อครับ อ๋อครับเดี๋ยวนะครับผมลืมถามไปนะครับว่า หลังจากที่เราปลูกข้าวไปแล้วอย่างเงี้ยปลูกเสร็จแล้วอย่างเงี้ยครับเราใช้พื้นที่ นาของเราเนี่ยครับใช้ทำอะไรต่อเงี้ยครับเพราะว่ามันยังเหลือช่วงเวลาหลายเดือนนะครับกว่าที่เราจะกลับมาทำนาใช่ไหมครับ
หลังจากที่ปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อย เราก็จะ ปลูกหอมครับผม ปลูกกระเทียมครับ
อ๋อคือว่าหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็ยังจะสามารถ ใช้ฟางใช่ไหมครับ
ครับผม
ฟางที่เราได้มาจาก อะไรครับ
ข้าวครับ
อ๋อได้มาจากข้าวใช่ไหมครับก็คือเราเอาเม็ดข้าวออกแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะเหลือต้นข้าวที่เขาจะเรียกว่าฟางใช่ไหมครับเอาอันนั้นไปทำอ๋อไปทำ
ฟางข้าว ครับ ฟางข้าว ไป ไปสามารถนำไป ปกคลุมต้นหัวกระเทียมครับผม ให้เก็บความชุ่มชื้นในน้ำได้ครับ
จะเห็นได้ว่าครอบครัวของคุณอำพลนั้น ก่อนที่จะทำนา เขาจะมีการปลูกถั่วเขียว เพื่อที่จะให้เศษซากถั่วเขียว เป็นปุ๋ยรองพื้น เพื่อให้ต้นข้าวเจริญเติบโตได้ดีขึ้น และยังมีการเลี้ยงวัวควบคู่ไปด้วย ซึ่งอาหารวัวก็ไม่ได้นำมาจากที่ไหนไกลหรอกครับ ก็นำมาจากต้นข้าวที่ถอนแล้ว และก็เหลือใช้ ก็จะนำมาตัดปลายหรือว่าตัดเอายอดนะครับ ซึ่งทำเป็นอาหารวัว ซึ่งจะมีความอ่อนนุ่ม ไม่เหมือนกับหญ้าทั่วไปนะครับ จะแข็งกว่า ซึ่งต้นข้าวสามารถทำเป็นอาหารวัวได้เป็นอย่างดี อีกสักครู่นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆและทุกๆท่านนะครับ ไปพบกับการเลี้ยงกบของคุณอำพล หลังจากที่เราพูดคุยกันที่บ้านคุณอำพลเสร็จแล้ว ตอนนี้แล้วครับ เราได้ออกเดินทางจากบ้านคุณอำพลเพื่อไปยังสถานที่ที่เลี้ยงกบ โดยให้คุณอำพลนำทางมา เอาละครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานที่ที่คุณอำพลเลี้ยงกบแล้วครับ เราจะมาถามคุณอำพลกันเลยนะครับว่าเขาเลี้ยงกบกันอย่างไร
คุณอภพลครับ ตรงนี้นี่ที่เห็นนี่เป็นกบใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
เป็นกบครับกบพันธุ์โปรฟ็อกครับ
อ๋อ พันโปรฟอกเหรอครับ
ครับผม
อ๋อนี่แล้วก็ รอบๆบ่อนี่ คือยังไงครับ
รอบๆบ่อนี่จะเป็น ปลาครับปลาดุกครับจะเลี้ยงปลาดุกไว้รอบๆกระชังกบครับ
อ๋อ ครับ
คือในบ่อแหละ
อ๋อกระชังกบนี่ก็คือให้กบอยู่ในบริเวณนี้ใช่ไหมครับคือไม่ให้ไปปนกับปลาใช่ไหมครับ
ครับกบจะอยู่บริเวณนี้ครับ ถ้าปล่อยออกข้างนอกครับ
ครับ
กบก็จะกระโดดหนีไปครับ
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ครับ
ต้องเลี้ยงในกระชังอย่างนี้ครับ
อ๋อใช่ครับโอเคครับโอเคเข้าใจเนาะครับ
กบนี่จะมีประมาณ300ตัวครับ
300ตัว
ครับเลี้ยงมาประมาณได้สัก2-3 เดือนแล้วครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วครับ
ครับ แล้วกี่เดือนนะครับมันถึงจะโตขนาดนี้ครับจากตัวเล็กๆนะครับ
จากตัวเล็กๆใช้เวลาประมาณ2 เดือนครับ จะขายได้ครับ
ครับ
อันนี้ก็ประมาณ3 เดือนก็จะตัวใหญ่หน่อย
อ๋อแล้วนี่คือทำขายหรือว่าทำกินเองหรือว่ายังไงครับ
กบและปลานี่เลี้ยงไว้กินเองครับ
อ๋อเลี้ยงไว้กินเองใช่ไหมครับ อืม โอเค
ถ้าเหลือจาก ที่กินนะครับ บางครั้งก็จะมีชาวบ้านนะครับเข้ามาซื้อถึงในนี่เลยครับที่บ้านเลยครับ
อ๋อ
ชาวบ้านแถวๆเนี้ยครับจะมาซื้อกบของเรา
ครับ
อยู่ที่บ้านเลยครับ
อ๋อได้ยินว่าปกตินี่ปีที่แล้วนี่เลี้ยงเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
ปีที่แล้วเลี้ยงเป็นพันครับผม
อ๋อเลี้ยงเป็นพันกว่าตัวเลยครับ
พันกว่าตัวเลย
แล้วเลี้ยงไงครับพันกว่าตัวนี่สามารถเลี้ยงในบ่อขนาดนี้ได้เลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ได้เลยครับ ถ้าพันกว่าตัวเนี่ยครับเราก็จะขยายกระชังครับ ขยายกระชังให้ไป ใหญ่ๆรอบบ่อนะครับผม
อ๋อเราจะเอารอบบ่อเลยใช่ไหมครับ
ปลาเราก็จะเลี้ยงไว้ ใต้พื้น กระชังกบครับเพราะว่าปลาเนี่ยก็มีส่วนที่จะกินขี้ของกบครับ
อ๋อ เราก็หมายความว่า ได้หลายต่อด้วยครับอาหารของ
ครับผม
ปลาดุกก็ได้ด้วยใช่ไหมครับได้มาจาก
ครับได้อาหารปลาดุก
ครับ
ด้วยครับ
ครับกบปกตินี่ซื้อพันธุ์มานี่มันตัวเท่าไหร่ครับหรือว่าเขาขายเป็นยังไงครับ นะครับ
ซื้อพันธุ์มาตัวละ2 บาทครับ
อ๋อตัวละ2 บาทแต่ว่า ถ้า
จาก
โตมานี่ขายโอ้โหเป็นกิโลเท่าไหร่นะครับ
ถ้าขายจริงๆนะครับก็กิโลละ100ครับ
โอ้กิโลละ100ใช่ไหมครับโอ้โหถือว่าเป็นโอ้เป็นกำไรที่เยอะด้วยนะครับโอ้ถ้าทำเยอะนี่ ผมว่าได้กำไรเยอะนะครับ ครับ
รอบๆบ่อนี่ก็จะมีผักบุ้งครับในบ่อก็จะมีผักบุ้งสามารถเด็ดออกไปกินได้ครับมีพริก
ครับ
มีข้าวโพดหวานมี ฟักทองครับเราจะปลูกไว้กินเองนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ รายการของเราได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว แต่ว่า พวกเรายังมีอีกหนึ่งภารกิจ และก็มีอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะต้องไปดูศึกษาและก็เรียนรู้กันนะครับ นั่นก็คือสวนยางพาราของคุณอำพลนั่นนะครับ ซึ่งเราก็ได้เดินทาง จากบ่อเลี้ยงกบ มายังสวนยางพารา เพื่อที่จะมาดูว่าสวนยางพาราของคุณอำพลนั้น เขาทำกันอย่างไร ปลูกกันอย่างไร เราก็ได้เดินทางมาอยู่นานครับ ก็ขับรถออกมา จนในที่สุดครับ เราก็มาถึงแล้วครับสวนยางพาราของคุณอำพลครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปถามคุณอำพลเลยว่าสวนยางพาราของคุณอำพล เขาทำกันอย่างไร
โอเค ครับคือผมอยากจะรู้ว่า เวลาเราจะทำสวนยางพาราเนี่ยครับคือเราจะต้องเลือกพื้นที่ยังไงครับให้มันเหมาะสม กับการทำสวนยาง
พื้นที่นี้ครับต้องเป็นดินร่วนซุยครับ
ครับ อ๋อต้องเป็นดินร่วนซุยใช่ไหม
เป็นดินร่วนซุย มันก็ปลูกได้ทุกพื้นที่ครับ
ครับ ครับ
ยางพาราเนี่ยครับเกือบทุกไม่ใช่ทุกพื้นที่นะครับเกือบทุกพื้นที่ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนปลูกเนี่ยเราต้องเตรียมดินให้พร้อมก่อนนะครับ
ครับอ๋อแล้ววิธีการเตรียมดินนี่เขาทำกันยังไงครับ
อย่างแรกครับก่อนที่จะลงปลูกต้นยางนะครับเราก็จะไถครับ
ครับ
ไถกลบไถพรวนดินซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบก่อนนะครับ
ครับ
พอหลังจากไถหญ้าตายหมดแล้ว
ครับ
วัชพืชอะไรตายหมดแล้วเราก็จะมาขุดหลุมครับผม
ครับ
ขุดหลุมนี่ขุดหลุมคือหลุมปลูกยางนี่นะครับ
ครับ
หลุมปลูกยางแล้วก็ จะขุด ให้ กว้างประมาณ 20 เซนติเมตร
ครับ
20 เซนติเมตรลึก 20 เซนติเมตรนะครับ
ครับ
20 คูณ 20
ครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าต้นยางให้เราซื้อมานี่มันต้นเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นนะ ตอนที่เราซื้อมา
ต้นยางนี่ครับ
ครับ
ต้นยางที่ได้มาครับจะ รัฐบาลจะเป็นคนแจกมาให้ครับ
อ๋อเขาแจกมาให้เลยเหรอครับ
ครับผมคือต้องเข้าโครงการของรัฐบาลครับเข้าโครงการ
ครับ
ปลูกยางของรัฐบาล
ครับ
แล้วรัฐบาลก็จะ พาเราไป อบรมครับ
ครับ
พาเราไปอบรมแล้วก็จะแจกก้ายางออกมาครับ
ครับ แล้วอย่างเงี้ยครับเวลาเรามาปลูกเนี่ยครับคือกี่ปีครับมันถึงจะต้นใหญ่ขนาดเนี้ยครับ
ประมาณ 7-8 ปีครับ
อ๋อแสดงว่าต้นพวกนี้นี่คือ7 ถึง 8 ปีขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับกว่าจะกรีดได้นะครับ
ครับ ครับ
ใช้เวลาประมาณ 7-8 ปีครับ
ครับ อ๋อ แล้วคือปกติแล้วครับก็คือต้นยางเนี่ยครับผมเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับก็คือว่า ในหน้าฝนนะครับมันจะประสบปัญหาเวลาต้น ตอนตัวเล็กใช่ไหมครับตอนมันยังเล็กอยู่อะครับก็คือสังเกตเห็นว่าบางเจ้านี่คือต้นมันจะล้มอย่างเงี้ยครับใช่ไหมครับมันจะประสบปัญหาอย่างนี้ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วเรามีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับ
วิธีป้องกัน ต้นยางล้มนะครับ
ครับ
คือเราจะ ใช้ อย่างแรกนะครับเราจะ ใช้ปุ๋ยเพื่อให้รากของยางขยายไป เยอะๆครับเพราะว่าจะเป็น
อ๋อ
ที่ยึดเกาะของต้นยางครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือการปลูกต้นไม้ไว้รอบๆสวนยางครับ
ครับ
จะเป็นแนวกันลมที่ดีเลยครับ
ครับ อ๋อ
ต้นยางจะไม่
อ๋อก็แสดงว่าอ๋อถ้าเวลาเราจะเลือกปลูกเนี่ยครับก็คือว่าพื้นที่ที่เราจะปลูกนี่คือเราจะต้องดูด้วยใช่ไหมครับเห็นกับว่าถ้าพื้นที่ที่
ล้ม
ตรงไหนที่มี มีพืชอะไรหรือว่าที่มีดอยโอบล้อมอย่างเงี้ยครับก็คือว่ามันจะช่วยกันลมได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อครับ โอเคครับ แล้วคือการกรีดยางนะครับเขากรีดกันตอนไหนครับคือ ยังไงครับตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขากรีดกันตอนไหนครับ
อ๋อ กรีดยางนี่จะกรีดตอนใกล้รุ่งครับ
อ๋อใกล้รุ่งเหรอครับ
ตอน ดึกๆประมาณตีหนึ่งตีสองนี่ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็จะมาเก็บผลผลิตตอนเช้าเลย
ครับ โอเคครับ แล้ว ผมถามอีกคำถามกันแล้วกันครับคือว่า เออคือหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือว่ายางเนี่ยครับคือ เรา เวลาก่อนที่เราจะเอาส่งกับผู้ที่เขามาซื้อเราอะครับก็คือก่อนที่จะมาซื้อเราเนี่ยคือเราเอาไปเก็บยังไงอะครับคือเราต้องเอาไปเก็บยังไงอย่างกับเรา ได้มาใส่ในถ้วยอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือว่าสมมติว่ามันจะเต็มแล้วอย่างเงี้ย
คือเป็นน้ำยางใช่ไหมครับ
ครับเป็นน้ำยางครับเราจะเอาไปเก็บยังไงอะครับ
น้ำยาง คือ
เราไป
เราจะ เอาถังมาใส่ครับแล้วก็
ครับ
เทน้ำยางใส่ในถังเลยครับ
ครับ
แล้วก็ เวลาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราจะเอาไปขายเลยครับ คือบ้านเรานี่จะปลูกยางกันเยอะครับจะมีสหกรณ์รับซื้อน้ำยางครับ
ครับ
เขาจะรับซื้อน้ำยางก็เอาไปขายที่นั่นเลยครับ
อ๋อน้ำยางนี่คือเอาไปขายได้เลยใช่ไหมครับคือไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วใช่ไหมครับ
เอาไปขายได้เลยครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
ไม่ต้องไปแปรรูปอะไรครับหรือถ้าจะแปรรูปเป็นแผ่นก็ได้ครับ
ครับ
แต่ไม่ค่อยอยากให้แปรรูปเพราะว่า ยุ่งยากสารเคมีก็เยอะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการของเราวันนี้ ก็ได้หมดลงแล้วนะครับ หวังว่าคราวหน้าเราคงจะได้มีโอกาสพบกันอีก ส่วนวันนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณอำพล และก็ครอบครัว ที่สละเวลาและเอื้อสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับ และผมก็หวังว่า รายการนี้จะทำให้ท่านรู้จักคำว่าพอเพียง สำหรับผมแล้วนั้น คำว่าพอเพียง ไม่ใช่แค่การประหยัด หรือการอดออมเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันคือการดำรงอยู่อย่างมั่นคง และยั่งยืน ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ